อุ๊ย โอ้โห อ๋อเครื่องนวดอัจฉริยะ เจ ที แปดสิบแปด สำหรับนวดคอนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ นี่คือทุกคน ย่านความถี่ของการสั่นคือมันแบบว่า มันสั่นเป็นเลเวลมากอ่ะ มันค่อยๆ มันไม่ใช่แบบใส่ไปทีเดียวเลยอ่ะอุ้ย เห็นปะมันเหมือนค่อยๆตืดเป็นแบบเป็นกราฟเหมือนกราฟหุ้นอ่ะตืดมันก็ตืดมันก็ตืดอุ๊ย อยากลองโหมดประคบร้อนประคบเย็นอ่ะ นี่เหรอ โอ้ย เอ้ย นี่สั่นแรง เออ ดีว่ะ เออ เขาก็จะสั่นแบบนี้นะทุกคน ไปนวดคอนะครับผม ใครที่ปวดคอบ่อยๆนะครับ ต้องการการนวดคอนะครับ โอเค เครื่องตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ใส่แล้วรู้สึกว่ากระชับคอดีนะครับผม นี่ เป็นนวดที่เครื่องนวดคอแบบนี้ ถ้าอยากได้นะครับ จิ้มตะกร้าใต้คลิปได้เลยฮะ